บ่แล้วดอกพี่น้อง มีหลายๆคนทักมาถามลิสาว่าลิสาคืนดีกับอ้ายตีบแล้วบ่ คืนไปอยู่นำแม่ย่าวัยรุ่นแปดสิบแล้วบ่ ยังบ่ทันได้กลับคืนมาอยู่นำกันเด้อจ้าพี่น้องคะตามที่แจ้งรายละเอียดกับทุกคนไปนั่นล่ะจ้า มีทั้งคนเข้าใจและทั้งคนบ่เข้าใจ บางคนหาว่าข้อยเฮ็ดคอนเทนต์เลิกแล้วก็หย่ากันกับผัว อยากกินอาหารหมากะเออได้สงสัยได้กินอาหารหมาอิหยังประมาณนี้เนาะจ้า ผู้ใดสิเอาชีวิตเจ้าของมาเฮ็ดคอนเทนต์เนาะจ้าพี่น้อง เห็นว่ามักคอนเทนต์เฮ็ดคอนเทนต์ก็บ่ได้เอาเรื่องแบบนี้มาเฮ็ดคอนเทนต์ดอก ข้อยกับอ้ายตีบน่ะหย่ากันมาน่ะสองเดือนกว่าแล้วจ้าพี่น้องคะแต่หมู่ข้อยก็ยังคุยยังติดต่อกันคือเก่า เพราะว่าก็ยังเฮ็ดงานนำกันอยู่จ้างานหมู่ข้อยก็คือนี่ล่ะจ้าพี่น้องอ้ายตีบจะเป็นคนส่งของอยู่ทางเกาหลีไปให้ข้อยขายอยู่ทางไทย แล้วก็ข้อยก็เป็นคนขายของเฮ็ดอิหยังขายอยู่ไทยน่ะจ้าพี่น้องเฮาก็ยังคุยกันอยู่ บางอย่างบางเทื่อก็หยุมหัวกันด่ากันพี่น้องคะเวลาโทรหากัน แต่หมู่ข้อยก็ยังคุยกันปกติจ้าพี่น้องคะคิดฮอดก็มาหาแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องบ่ว่าสถานะเฮาสิเป็นจั่งใดก็ตามเฮาบ่ได้สนใจแล้วล่ะจ้าพี่น้องณเวลานี้ว่าต้องเป็นผัวเมียกันหรือว่าต้องอ่าเป็นผัวเมียกันต้องอยู่นำกันตลอดเวลาข้อยเชื่อว่าณเวลานี้น่ะอยู่นำกันแบบนี้ก็มันก็ดีแล้วจ้าพี่น้องข้อยก็บ่ได้ต้องการอิหยังมากมาย แค่ได้คุยกันอยู่นำกันคิดฮอดกันมาหา ได้มีโอกาสได้อยู่นำกันได้ปรับความเข้าใจกัน อนาคตสิฮักกันหรือบ่ฮักกันก็แล้วแต่เป็นเรื่องของอนาคตจ้าพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาก็ช่วยกันทำมาหากินแบบนี้ ตีบก็จะ support เรื่องซื้อข้าวซื้อของอยู่ทางเกาหลีส่งไปให้คือเก่าจ้าเฮายังคุยตกลงกันบ่ได้ดอกจ้าว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดสิไปในทิศทางใด จะกลับคืนมาอยู่นำกันคือเก่าบ่หรือว่าสิเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้ก่อนคิดฮอดกันมาหาคุยกันอิหยังกันแบบนี้เฮาก็ยังบ่รู้จ้าพี่น้องคะรู้แต่ว่าการใช้ชีวิตแบบนี้ก็สำบายใจดีคือกันจ้าพี่น้องบ่ต้องคิดอิหยังมากมายบ่ต้องไปคาดหวังว่าเออฉันต้องเป็นเมียเธอนะเธอต้องนู่นนั่นนี่ ไปเรียกร้องเอาสิทธิเจ้าของมันบ่แม่นจ้าพี่น้อง แต่ข้อยเชื่อว่าอ้ายตีบก็ยังฮักข้อยอยู่แล้วก็พ่อปู่แม่ย่าแม่ย่าเลาก็ยังยินดีต้อนรับเราอยู่ ครอบครัวเขาก็ยังยินดีต้อนรับเราอยู่จ้าพี่น้องคะคนอื่นบ่สำคัญดอก เพราะข้อยคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออ้ายตีบก็ยังต้อนรับเราแม่ย่าก็ยังต้อนรับเราคือเก่าจ้าพี่น้องข้อยบ่ได้คิดอิหยังหลาย การที่ข้อยมาอยู่เกาหลีเนี่ยข้อยก็คิดฮอดอ้ายตีบล่ะจ้าพี่น้องคะจั่งบินลัดฟ้ามาหาเนาะคิดฮอดเป็นห่วงแม่ย่าวัยรุ่นนำแล้วก็ที่สำคัญก็คือมาเมืองข้าวเมืองของไปขายจ้าพี่น้องเมืองข้าวเมืองของซื้อนั่นซื้อนี่เพื่อที่จะเอาไปขายอยู่ไทยเนาะจ้ามาเมืองสิ่งใหม่ๆอันใดใหม่ๆแปลกๆก็อยากเอาไปขายอยู่บ้านเฮาเพราะบ้านเฮามันบ่มีเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะจ้าพี่น้องเฮาก็อยากได้สิ่งดีๆอิหยังไปขายนั่นล่ะพี่น้อง หาเลือกซื้อเนาะพี่น้องเนาะอันใดที่บ้านเฮามันบ่มีอันใดที่บ้านเฮามันอันนี้ แล้วผู้ใดบอกว่าลิสาซื้อของถูกไปขายพี่น้องข้อยอยากจะบอกว่า มันมีอยู่ติของถูกนั่นซื้ออยู่ในมาร์ทราคาเริ่มต้นก็บ่แพงจ้าพี่น้องคะ มื้อนี้ก็ไปซื้อข้าวซื้อของอิหยังกลับมาแล้วก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกซอยแม่ย่าวัยรุ่นเพิ่นก็เฮ็ดข้าวแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง อันนี้ภาษาเกาหลีเพิ่นเอิ้นว่าหยังบ่รู้ดอกจ้าพี่น้องแต่ข้อยก็แซ่บจ้าพี่น้องคะข้อยซื้อข้าวไปไทยแล้วแต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่เป็นกลับมารอบนี้แม่ย่าวัยรุ่นเพิ่นก็เลยบอกวิธีจ้าว่าให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้เด้อหั่นนะจ้าพี่น้องก็มาซอยแม่ย่าวัยรุ่นแบบนี้เลยหลังจากที่ข้อยไปซื้อข้าวซื้อของกับไอ้ตีบอยู่มาดมาหมู่ข้อยก็มาเลยแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องได้ของมาฝากแม่ย่าวัยรุ่นนำข้อยก็มาซอยแล้วหยิบนั่นจับนี่ซอยยกของหนักๆจ้าพี่น้องอ่อนอัวกันเป็นภาพที่ทุกคนอยากเห็นเนาะจ้าการอ่อนอัวกันอยู่ในครัวแบบนี้แม่ย่าวัยรุ่นแล้วก็สอนเทคนิคข้อยบอกว่าให้เธอต้องทำแบบนี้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 นะขันขันยองยองเอาน้ำมันออกมาแบบนี้เลยเพิ่นบอกว่าหั่นแล้วก็เดี๋ยวกูสิบอกวิธีมึงว่าหลังจากที่เอาน้ำออกมาก็ต้องเฮ็ดจังใดอีหยังจังใดข่อยก็มึงเล่าจะรอดละจ้าพี่น้องคะมึงดูมือน้อยๆเสียเปียกเบิดลูกไผ่ได้มากอกเสือคืออันขึ้นให้แบบนี้เลยจ้าพี่น้องคะแล้วข่อยก็เอาอันนี้มาฝากเล่าเป็นของโปรดเล่าเลยจ้าอันเนี้ยเป็นอาหารทะเลเนาะจ้าเรามากมากว่าแต่ไปตลาดยามใดข่อยก็สิซื้อมาให้เล่าเนาะหน่วยคือสับปะรดเล่ามาเฮ็ดออกอีหยังออกแล้วกินผู้เดียวเบิดบักหลายจ้าพี่น้องแซ่บหลายลูกไผ่มานี่กินข้าวแซ่บจ้าพี่น้องคะกินหยังก็แซ่บมีหมู่ปากหมู่เว้าพี่น้องเอ้ยแม่ย่าวัยรุ่นหั่น หาหยังหานู่นหานี่มาสู่ลูกไผ่กินเฮ็ดแนวอยากแนวกินสู่กันกินได้นั่งได้ได้ยินเสียงหัวเราะพี่น้องในรอบหลายเดือนตั้งแต่พ่อปู่ข่อยเสียน่ะก็คือเราบ่ได้มีเสียงหัวเราะเลยพอลูกไผ่มาได้ยินเสียงหัวเราะพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นแม่ย่าเราเฮ็ดเวียกหลายเราเมื่อยเราเลยเข้าไปนอนข่อยก็เลยทำหน้าที่เป็นคนทำกับข้าวจ้ามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดเครื่องเคียงเครื่องหยังเตรียมที่จะย่างหมูจ้ามื้อนี้สิกินย่างหมูกันแม่ย่าเราบอกว่าโอ๊ยกินบ่ได้แม่เจ็บปากว่าซั่นว่าเทิงอิ่มแม่งอันที่มึงซื้อมาให้กินสองคนกับผัวมึงเลยเด้อว่าซั่นเดี๋ยวมื้อรุ่นก่อนกูจังสิกินนำว่าซั่นข่อยก็เตรียมอาหารการกินแบบนี้เลยเพราะว่าหมู่ข่อยไปมาได้หมูสามชั้นมาก็สิเอามาย่างได้ผักมาบักหลายเลยจ้าพี่น้องคะเฮ็ดเครื่องเคียงเครื่องหยังไว้ถ้ากินกับหมูย่างข่อยก็เตรียมกระทะเตรียมหยังไว้แบบนี้ไอ้ตีบก็โอนอัวไอ้ตีบก็มานั่งกินรอกินข้าวจ้าพี่น้องมื้อนี้ไอ้ตีบแบบปกติเวลาเฮ็ดกับข้าวเวลาอีหยังสินางสิบ่มาสนใจนางสิอยู่ของนางหั่นแหมแต่รอบนี้มานั่งเฮานั่งเมืองเฮาเฝ้ากับข้าวเฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้องคะแปลว่าเอ้าทำไมเธอถึงมานั่งเฝ้าฉันบ่ฉันอยากมานั่งเฝ้าเธอว่าซั่นว่าโอเคเออเฝ้าก็เฝ้าไปเออ ฉันก็งึดอยู่ดอกนั่งเฝ้าเฮ็ดกับข้าวนั่งเล่นเมืองเป็นหมู่น่ะจ้าจากเมื่อก่อนน่ะตีบ่เคยมานั่งเฝ้าเฮาเลยมีหน้าที่มานั่งกินอย่างเดียวรอกินอย่างเดียวบ่เคยมาแบบนี้อันนี้ก็ถือว่าเออโอเคนางมานั่งเฝ้าเป็นหมู่เฮาย้านเฮาเหงาประมาณนี้ล่ะจ้าอันนี้ก็เป็นบักถั่วงอกที่ข้อยจะเฮ็ดเป็นเครื่องเคียงเนาะสิกินกับหมูย่างเอาไปมาไอ้ตีบก็บ่อันนี้ก็ส่วนเฮาเว้าพร้อมเด้ข้อยก็ย่างไปหอมแก้มกลุ่มนึงจ้าพี่น้องคะ นางก็ชวนเฮาไปเมืองนั่นเมืองนี่คุยกันอันนั้นอันนี้มาลองมองแมงอยู่สองคนจ้าพี่น้องแม่ย่าวัยรุ่นก็ยิ้มกรุบหนึ่งเพราะว่าดีใจที่แบบเออเห็นลูกชายกับลูกไผ่แบบว่าทรงฮักกันขึ้นประมาณนี้นะจ้าเห็นว่าบุญแม่ย่าข่อยนอนห่มป่าห่มคลุมโปงอยู่พุ่นอันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงที่ข่อยจะเฮ็ดกินกับหมูย่างจ้าพี่น้องค่ะย่างหมูย่างหยังข่อยก็เทิงย่างหมูไว้เทิงแล่นไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ้าพี่น้องจะบอกว่าบางเที่ยชีวิตก็บ่ได้ต้องการอีหยังมากมายดอกจ้าชีวิตก็ต้องการแค่นี้อีหลีจ้าพี่น้องถามว่าอยากมีเงินมีทองอยากมีหยังบ่ก็อยากมีคือทุกคนนั่นล่ะจ้าแต่ว่าในเมื่อชีวิตเฮาต้องการความสุขแบบนี้เฮาก็อยากใช้ชีวิตแบบนี้จ้าพี่น้องอยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันมอๆแม่กับผัวจริงๆแล้วข้อยก็บ่ได้ต้องการอีหยังมากมายเลยพี่น้องข้าวของเงินทองก็พอหาอยู่หากินได้มอๆแม่ๆบ่ร่ำบ่รวยก็บ่เป็นหยังจ้าพี่น้องข้อยอยากใช้ชีวิตแบบนี้อีหลีอยู่กับคนที่เฮาฮักอยู่กับคนที่ฮักเฮาพร้อมซึ่งข้อยบ่รู้ดอกว่าความฮักของเฮาส่ำกันบ่แต่ข้อยก็คิดว่าเออในมื้อนี้เฮาอาจจะยังบ่ได้คืนมาดีกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะบ่ได้กลับมาอยู่นำกันในทันทีแต่อนาคตข้างหน้าก็บ่แน่ดอกจ้าพี่น้องอาจจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันหรือไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเฮาก็บ่รู้ดอกจ้าแต่มื้อนี้เฮายังฮักกันอยู่เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้มันดีที่สุดคิดฮอดก็มาหาล่ะจ้าพี่น้องบินลัดฟ้ามาหากันบ่ได้คิดฮอดเฮาก็มีหน้าที่ของเฮาคิดฮอดอยู่ทางไทยก็โทรหาเอาแบบนี้เนาะจ้าไอ้ตีบก็เริ่มหิวข้าวแล้วอย่างน้อยๆเฮาอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบใดก็ตามเฮาก็ถือว่าเฮายังฮักกันอยู่ข้อยก็เชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าไอ้ตีบบ่ฮักข้อยนางก็สิบ่มาสนใจบ่มาอีหยังข้อยเลยต่อให้ข้อยกราบตีนต่อให้ข้อยง้อแทบตายนางก็บ่ให้ข้อยเข้ามานางก็บ่ให้ข้อยมาอยู่เรือนนำนางแล้วก็นางจะบ่มาคุยกับข้อยจ้าคันคนมันเบิดฮักแล้วเดี๋ยวเนี่ยข้อยเชื่อว่านางก็ยังฮักข้อยอยู่คือเก่าเพราะฉะนั้นมันเว้าอีหยังบ่ได้ดอกจ้าพี่น้องคะนางก็จะรู้แหละว่าอ๋อคนที่รักนางคนที่นางรักก็คือข้อยประมาณนี้ละจ้าฮักน้อยฮักหลายก็บ่เป็นหยังถึงจะหยุมหัวกันเนาะจ้าเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วจ้าพี่น้องคะพอข้อยมาเยี่ยมมายามมาหยังซื่อๆถึงเวลาข้อยก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ของเจ้าของอยู่บ้านเฮาคือเก่ามีการมีงานเนาะจ้าไอ้ตีบเลาก็อยู่กับแม่ของเลาแบบนี้ส่วนแม่ย่าวัยรุ่นน่ะบ่อยากให้กลับดอกจ้าพี่น้องคะเลาก็อยากให้อยู่นำกันแบบนี้เพราะเลาเหงาเลาบ่มีหมู่มีหยังลูกชายก็เล่นแต่แบบนี้ล่ะจ้าก็บ่ได้มาคุยกับแม่บ่ได้มานั่งเล่นนั่งหยังดอกจ้าพี่น้องคะนางก็อยากให้อยู่นำอีหยังนำซึ่งข้อยก็บ่รู้ดอกรอมาคุยกับไอ้ตีบอีกเทื่อนึงว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดเฮาจะใช้ชีวิตกันแบบใดถ้าเฮากลับมาอยู่นำกันแล้วนะเฮาสิมาเฮ็ดอีหยังมันต้องคุยกันปรึกษากันดีๆก่อนจ้าพี่น้องคะเอาไว้เป็นเรื่องของมื้อข้างหน้าดีกว่าเนาะแต่มื้อนี้ก็อยู่กันแบบนี้ดีกว่า หาเช้ากินค่ำ อยู่เมาะๆแมะๆคิดฮอดกันก็มาหา ถึงนางไปหาข้อยอยู่ไทยบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจ้าพี่น้องคะ ข้อยมาหานางก็ได้ คิดฮอดยามใดก็มา คิดฮอดยามใดก็มาแบบนี้ดีกว่าจ้าพี่น้องคะ มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวมื้อนี้ข้อยเฮ็ดหมูย่างกินกับแม่อันอ้ายตีบสองคนก็กินกันแบบนี้เลย เป็นภาพบรรยากาศที่บ่ได้กินข้าวนำกันโดนแล้วจ้าพี่น้อง สมัยก่อนคือกัน ข้อยก็บ่ได้มาสนใจนั่งกินข้าวแบบนี้กับอ้ายตีบเลย ถ้านางกินข้อยก็หาให้แต่นางกินประมาณนี้นะจ้า ก็บ่ได้มีเวลามานั่งกินข้าวนั่งคุยกัน มื้อนี้กลับมาหมู่ข้อยก็มาปรับจูนกันใหม่คือโอเค ต่อไปนี้เฮาไปไสก็สิไปนำกันสองคน กินหยังก็สิกินนำกัน เฮ็ดหยังก็จะเฮ็ดนำกันเนาะ จะบ่เฮ็ดอิหยังที่มันแปลกแหวกแนวคือเก่าแล้ว ข้อยก็สิทำโตใหม่หั้นนะจ้าพี่น้อง พร้อมที่จะรักษาครอบครัวไว้ให้มันดีที่สุดจ้า ต่อไปนี้ข้อยก็สินี่ล่ะพี่น้องคะ ครอบครัวจั่งใดก็คือครอบครัวเนาะ พอสุดท้ายแล้วก็คือครอบครัวคือเก่าก็ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องคะ ข้อยก็สิรักษาไว้ให้มันดีที่สุด ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง เพราะข้อยคิดว่าความสุขของแต่ละคนมันบ่คือกัน ข้อยอาจจะมีความสุขในแบบนี้ ถึงมันสิบ่ อั่น สุขร้อยเปอร์เซ็นต์ สิสุกๆดิบๆเคิ่งๆกลางๆ แต่ข้อยก็มักก็ม่วนในการอยู่แบบนี้แหมจ้าพี่น้อง ความสุขทางใจของเฮา อ้ายตีบนางก็บ่มีอิหยังดอกจ้าพี่น้อง นางก็คือตีบคือเก่า ใช้ชีวิตของนางแบบเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าจะให้นางเปลี่ยนโตปรับปรุงโตมาอยู่กับเฮาแบบเพื่อเฮานางก็เฮ็ดบ่ได้จ้า เพราะว่านางก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้ ส่วนโตข้อยก็บ่ได้ปรับเปลี่ยนอิหยังมากมาย แค่เปลี่ยนนิสัยใหม่แค่นั้นล่ะจ้าพี่น้องคะ อันใดที่พอปรับได้ข้อยก็สิปรับ อันใดที่ปรับบ่ได้ข้อยก็สิเฮ็ดคือเก่า เพราะว่าข้อยก็มีเรื่องเฮ็ดบ่ดีกับอ้ายตีบหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้า นางก็ฝังใจคือกัน ก็บ่เป็นหยังดอกจ้า อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของแม่ย่าวัยรุ่นเว้าให้กันฟังว่าพ่อปู่น่ะมาเข้าฝันข้อย เลาบอกว่าเลาบอกให้พ่อปู่น่ะไปเอิ้นข้อยกลับมา เลาว่าหั้นพี่น้อง มึงฝันเห็นพ่อมึงบ่ กูนี่ล่ะเป็นคนบอกพ่อมึงน่ะไปเอิ้นมึงกลับมาว่าซั้น แล้วก็นั่งหัวเราะกันจ้าพี่น้องคะ ก็ความสุขของแม่ย่าวัยรุ่นก็ประมาณนี้ล่ะ เลาอยู่กับลูกไผ่เลาก็มีความสุขหลาย เห็นบ่ ซอยกันเฮ็ดกิจกรรม แต่ลูกไผ่บ่มาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเดะพี่น้อง บ่มีหมู่ ลูกชายก็บ่ได้มาเมิงนะจ้าพี่น้องนี่ล่ะ เมียนั่งอยู่ไสก็มานั่งอยู่หั้น อ้ายตีบก็ได้ โอ้ย จะแม่นอุ่นอัวเนาะ เอาเบียดกันไปเฟียกันไปละจ้า บัดทีนี้มานั่งแมะลง บ่เป็นหยังดอกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะ